สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Sutthiwat Farm อีกนะครับ เป็นวันพุธที่สาม มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อ่า พาพี่พาน้องพาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็มาเบิ่ง ควายเบิ่งงัวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเป็นบรรยากาศเบิ่งควายก่อนนะครับ อัปเดตราคาควายงามๆควายแม่ลูก สำหรับท่านใดที่สนใจที่เข้ามา เยี่ยมชมตลาดอำเภอวารินชำราบเราก็ มีหน้ากากอนามัยครับ แล้วก็ไม่ ผ่านจุดคัดกรองนะครับ วัดไข้ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวพาพี่พาน้องไป สอบถามราคาได้เลยนะครับเนาะ ครับ ไปเลยครับ เบิ่งตัวแรกเรานะครับเนาะ โคมแม่ลูกงามๆ เปิดราคาไปห้าสิบแปดนะครับนะครับแม่ลูกงามๆ เป็นลูกบักเทิกนะครับเนาะ ลูกบักเทิกจักเดือนนะครับนี่ ประมาณ ประมาณจักเดือนนะครับ ห้าหกเดือน แบบงามๆเลย โคมแม่ลูกช่วงนี้งามๆเลย นะครับ บักเทิกประมาณห้าหกเดือนนะครับเนาะนะครับแม่ก็ โอเคครับงามครับ แม่ลูกสำหรับเหมาะผู้ที่ สนใจเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่ครับ แม่ลูกสวยๆ ลูกประมาณห้าหกเดือนแล้วนะครับ ลูกบักเทิกเนาะเดี๋ยวเบิ่งแม่จักหน่อยท่านขายยัง งามๆแม่เพิ่น ห้าสิบแปดนะครับเนาะ ความสูงแม่ก็ประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะถึงว่า
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณร้อยสามสิบห้า
สิบ่ถึง
อาจจะบ่ถึงนะครับเนาะครับ แข้งขาก็ เล็บดีนะครับเนาะ ก็ได้อยู่ ครับเครื่องก็ได้เนาะ ได้ลูกยักตัวแล้วครับประมาณ
ลูกที่สองครับผม
ลูกที่สองครับเนาะ ห้าสิบแปดต่อรองได้นะครับเนาะ
งาน
บอกว่าโทษนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
แม่น
ในหอยยังนะครับ
เอเก่าครับ
เอนะครับเนาะตัวนี้แม่นของอ้ายป่ะครับ
แม่นครับ
อ๋อโคมนี่เท่าไหร่ครับนี่
ต้น ร่วมในคบหาครับ
โคมนี่หกสิบห้า
แม่น
อืม เดี๋ยวเบิ่งอีกโคมหนึ่งนะครับหกสิบห้า ควายก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
โอ้ไม่รู้ลูกพี่
<laughs> เล่นแม่ลูกครับง่ายๆเลยช่วงนี้เราหกสิบห้าตัวครับโคมนี่เนาะ ลูกตัวแม่ประมาณหกเดือนบ่ครับ
โอ้ตัวนี้เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน นี่ครับโคมนี่เป็นลูกตัวแม่แม่ลูกงามๆอีกโคมหนึ่ง ร้อยสามสิบคือกันเนาะครับเนาะแม่มัน
แม่น
ร้อยสามสิบบวกนั่นล่ะสามสิบห้าประมาณบ่เกิน นี่ครับแม่ลูกงามๆ แต่พื้นเละแน่นอน <laughs> นี่ครับเบอร์โทรก็ได้มาเลยครับเด้อนี่ครับ เบิ่งแม่ลูกเพิ่นงามๆอีกครบหนึ่งหกสิบห้าต่อรองได้ นี่ครับ ขาแข้งลูกก็ดี ลูกตัวแม่ประมาณเจ็ดเดือนมาแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ เนี่ยเบิ่งแม่เพิ่นตัวนี้ แม่ลูก นี่ครับ แม่ลูกงามๆตัวนี้ลูกตัวแม่นะครับเด้องามๆ เหมาะผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงเนาะครับนี่ครับงามๆเลยอ้วนอ้วนดีอยู่ หน้าตา หน้าตาแม่ นี่ครับหน้าตางาม ครับ เอาโคมนี่ก็ ผ่านไปนะครับงามๆแม่ลูก นี่ครับ เบิ่งอีกตัวนะครับเป็น ควายแยกลูกนะครับเนาะเบิ่งนมเพิ่นนะครับเด้อนมก็ยังไข่อยู่ นมยังงามอยู่ เป็นว่าแนวนั้นนะครับเนาะตามเพิ่นนะ เบิ่งนมเพิ่นก็ยังอันไข่อยู่ นะครับด้านท้าย นะครับ นะครับ ความสูงประมาณร้อยสามสิบห้านี่ครับนะครับตัวนี้ก็งามอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ เบิ่งเขาเบิ่งหยังงามอยู่ครับควายแยกลูกเพิ่นว่า นี่ครับสี่สิบสองบ่พ่อ งามดีอยู่ ครับ หน้าตาก็โอเคอยู่ครับ สี่สิบสองต่อรองได้
ได้
แยกลูกมันไปเท่าไหร่พ่อ
นะ
ลูกมันขายไปเท่าไหร่
ลูกมัน
ครับ
ลูกมันขายไป สองหมื่นสาม
อ๋อลูกขายไปสักสาม แต่ว่ายังไม่ได้ผสมอีกบ่ครับนี่
ยังยัง
อ๋อยังไม่ได้ผสม นมยังไข่อยู่ <laughs> พ่อบอกเบอร์โทรไว้หน่อยพ่อ
หืม
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
เก้าแปดสี่ศูนย์
เก้าแปดสี่ศูนย์
อืม
พ่อหยังนะครับ
พ่อทองหมวน
พ่อทองมวลนะครับเนาะพ่อ อ๋องามๆอีกตัวหนึ่งนะครับใครสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อเพิ่น นะครับ เอามาหลายตัวบ่ครับวันนี้
ได้อยู่เบิดอะไรอย่างตัวเดียว
อ๋อโอ้ขายดีนะครับ <laughs> ครับโอเค
มาเอาเอาไปเลี้ยงนี่ไว้
ไปตัวต่อไปครับงามๆ
งาม
เบิ่งโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่งนะครับ อันนี้แม่จะเป็นควายเผือกแต่ลูกก็เป็นธรรมดา นะครับ นะครับแม่เบิ่งลูกกันก่อนนะครับ ลูกสิเป็น ลูกบักเถิกนะครับนะครับ เบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรเดียวกันครับ ควายแม่ลูกนะครับควายแม่ลูกโคมแหลก นะครับ แม่ลูก ความสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบ ครับ อันนี้แม่นหกสิบแปดวะ หกสิบแปดวะเพิ่นว่า เออแม่นอยู่ครับอ้ายน่ะเพิ่นบอกว่าหกสิบแปด ลูกได้จักเดือนเนี่ยประมาณจักเดือน ถึงห้าบ่บ่ฮู้ ประมาณห้าหกเดือนเนาะ เออเออ โอเคนี่ครับ เบอร์โทรเบอร์เก่านะครับเบอร์ ในหอยเพิ่น แต่ว่าบ่แน่นะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าลูกตัวเถิกประมาณห้าหกเดือนนี่แหละนี่ครับแม่เพิ่น สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ เจก็เป็น ควายดอน <laughs> ให้ลูกสี ธรรมดาอยู่ แม่ลูกแต่ว่าเขาเขายาวเนี่ย ก็บ่บ่รู้ว่าอายุประมาณเท่าไหร่นะครับเนาะนะครับ บ่แน่ใจ นะครับกับพิจารณาเอานะครับแล้วผู้เชี่ยวชาญ ใครที่เชี่ยวชาญก็ คอมเมนต์แนะนำได้นะครับ สำหรับผู้เชี่ยวชาญนะครับเนาะแนะนำกันได้บ่มีปัญหาอิหยังครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันไปครับ ผู้เชี่ยวชาญผู้ใดรู้หลายๆกับแนะนำบอกผู้ที่บ่รู้นำก็ได้นะครับเนาะ ครับผ่านไปครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวอีกคมหนึ่งครับเป็นแม่ลูกงามๆ สี่หมื่นเจ็ดพันห้า พื้นก็เละดีเหมาะอยู่ <laughs> สี่หมื่นเจ็ดพันห้า เป็นควายลูกแรกนะครับ ลูกได้เรียกเดือนเนาะนี่ ลูกได้ประมาณจักเดือนครับนี่ ประมาณจักเดือน
ห้าเดือนนี่ครับ
ลูกไหม
สี่ห้าเดือนครับ
อ๋อประมาณห้าเดือนนะครับเนาะนะครับ ควายลูกแรกเพิ่นว่า เอาครับเอา เอาหมดขายทุกตัวครับ <laughs> หมอนี่เล่นขี้ต้มเลยโอ้ย <laughs> นี่ครับ แดดกำลังออกใหม่ๆควายลูกแรกงามๆงามๆเล็บก็ดีนะครับเด้อ ขาแข็งเล็บ หน้าตา นะครับควายลูกแรกงามๆหน้าตาดี เดี๋ยวจะเบิ่งถ่ายหน่อยจำเบอร์โทรได้ปะ
ได้ครับ
อ่าบอกเลยก็ได้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์หก
สองเจ็ดศูนย์หกซื้อยังนะครับ
ซื้อแม่น
แม่นครับเนาะครับโอเคครับตัวนี้ผ่านไปงามๆอ๋อมาซื้อย่างไปเบิ่งถ่ายจักหน่อย <laughs> เน้นไว้มันปลากระป๋องอีกแล้วเดี๋ยวเบิ่งถ่ายจักหน่อยนึงครับ ครับงามๆเบอร์โทรก็ได้มาแล้ว ครับ ควายเป็นลูกตัวแม่นะครับเด้อตัวนี้โคมนี้ ความสูงแม่มันร้อยสามสิบบวกนะครับ
แต่ขอฝากนะครับในห้อยของเราทุกท่านนะครับทางตลาด
ครับ
อนุญาตให้เขา
ควายตัวแม่
วันเสาร์ในช่วงวันอังคารนะครับ
อ่ะตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับนะครับเบอร์โทรในหอย
ไหนก็ต้องขอฝากนะครับให้พี่น้อง
ครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งงามๆของเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งทีละตัวนะครับเนาะ นี่ครับ เท่าไหร่นะครับนี่ สามหมื่น ห้าหมื่น
กล้วยงาม
<laughs> กล้วยงามนึกว่าสามหมื่น ครับห้าหมื่นเนาะครับเนาะนี่ครับ
เดี๋ยวมีผู้จากไรกล้วยงาม
ห้าหมื่นบาท
ห้องราคาหาหมื่น
ราคาห้องไว้ นุ่มดีป่ะนี่
ทางไกลมาก ต่อมาบาทมาใส่ในตลาดส่วนผู้ค้าผู้ขาย
ครับ
ทางตลาด
งามอยู่ครับ ห้าหมื่น กล้วยยักปีแล้วครับนี่ ยังไม่ได้สมบ่ ยังไม่ได้สมเนาะครับเนาะ อ๋อ
ขายอยู่นี่ด้วย
นี่ครับงามๆ ความสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ ร้อยสามสิบห้า ประมาณร้อยสามสิบห้านาะครับเนาะ ครับราคาเปิดไว้ห้าหมื่น ห้องไว้ซื้อ ขายจริงอาจจะสามหมื่นห้า <laughs> บุ้ยว่าพี่ สี่หมื่นปลายอย่างนะครับ นี่ครับ อ้วนดีครับแต่ว่ายังบ่ถึงสองปีเพิ่นว่า พ่อบอกเบอร์โทรนะพ่อ เบอร์โทรไว้อีกนะ
มันสิท่านกระเทียบอกไว้แต่นอก
บอกไว้ซื้อเพื่อมันมีตัวอื่นนำ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ด
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่ พ่อยังนะครับ
โคเวท
พ่อเวท
ขาเวทการ
ปลาเวทตะการเนาะครับเนาะครับปะ โอเคครับผ่านไป
นะครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคาสี่ห้าครับ
สี่สิบห้า พ่อยักปีแล้วพ่อ
โค่ลูกซี่ครับ
ลูกที่สี่
เออแม่แต่ว่าลูกที่หาในท้อง
อ๋อท้องยักเดือน
แต่ว่าท้อง พันเปอร์เซ็นต์
ท้องยักเดือนแล้วพ่อ
ท้องสี่เดือนกว่า
ท้องสี่เดือนกว่า
ครับผม
รับประกันท้อง
ประกัน
สี่สิบเท่าไหร่นะ ราคา
ราคาสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้ารับประกันท้อง
ประกันท้อง
ครับแป๊บนึงพ่อ ตัวนี้สี่หมื่นห้ารับประกันท้องท้องสี่เดือนมันวะ ลูกที่สี่ นี่ครับ เล็บไม่ได้ขีดตมนะครับเด้อ นี่ครับสี่สิบห้ารับประกันท้องสี่เดือนลูกประมาณลูกตัวที่สี่ ความสูงประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าบ่เกินนี่
ต้องให้พ่อ
ครับ ประกันทองให้พร้อม จำเบอร์โทรได้ป่ะพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสามสองห้า
หนึ่งสามสองห้า
ครับผม
พ่อยังเนาะครับ
พ่ออุดม
พ่ออุดมเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
พ่ออุดมตะเกียงพ้น
ครับพ่อ โอเคครับ ผ่าน มื้อนี้แม่ลูกหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกอีกโคมหนึ่ง อันนี้แม่ลูกราคาเท่าไหร่น้อง หกสิบห้าบ่ หกสิบห้าเนาะพ่อ ลูกประมาณจักเดือนเนาะ หกสิบห้า ลูกมาจักเดือนพ่อนี่ ลูกจักเดือน มันสองสามเดือนครับเนาะ นี่ครับ แม่ลูกงามๆ ลูกแรกก็ลูกเท่าไหร่นอนนี่ ประมาณลูกแรกเนาะ เบิ่งเบิ่งลักษณะก็เป็นลูกแรกครับ ความสูงประมาณร้อยสามสิบ เป็นลูกตัวแม่ นะครับ โอ้แสงแสงสะท้อนจังหน่อย เป็นลูกตัวแม่ นะครับ กล้วยลูกแรกเป็นลูกตัวแม่ลูกประมาณสองสามเดือน นะครับส่งก็ได้อยู่งามอยู่ หน้าตา เล็บเล็บก็ พอได้อยู่ครับเล็บเล็บก็ดีอยู่ เล็บบางถ่ายจังหน่อยนึง นะครับ ครับ กล้วยแม่แม่ลูกนะครับลูกเพิ่นเป็นลูกตัวแม่ นะครับ เล็บเล็บก็ดีอยู่ หกสิบห้าต่อรองได้ลูกแรก ตัวนี้ เดี๋ยวเบอร์โทรยังขอเธอเดียวเลยของพ่อเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งอีกครบหนึง เติมเป็นตัวลูกแรกนะตัวนี้แม่ลูกเท่าไหร่ครับหกสิบห้ากัน กล้วยลูกที่เท่าไหร่นอนนี่ โอ้บ่ ประมาณลูกที่สามที่สี่ แม่หอยเพิ่นบ่แน่ใจนะครับเนาะนี่ครับหน้าตาเพิ่น แม่ลูกลูกบักเทิกเนาะจักเดือนเนาะบักเทิกนี่ ประมาณจักเดือน ประมาณสามเดือนนะครับเนาะนี่ครับ บักเทิกประมาณสามเดือน แม่ยังไม่ได้ผสมอีกนะครับเนาะนี่ครับ ก็ต้องเคี่ยวเอื้อนอยู่ เคี่ยวเอื้อง อ่าพอเราไปใส่ ครับ หกสิบห้าเดี๋ยวเบิ่งถ่ายจักหน่อยหนึงครับ เนี่ยเบิ่งถ่ายจักหน่อยหนึง นี่ครับ ลูกเทิกตัวนี้ประมาณสามเดือนลูกก็ต้องกินนมอยู่ ปีนมุมเบิดครับเล็บเล็บก็สิ ดีอยู่ครับนี่ครับแม่ลูก โอ้ เล็บก็ดีครับนี่ครับ เบอร์โทรจำได้ป่ะครับ ของพ่อพ่อเราย่างไปใส่บ้างกัน แป๊บนึงครับเด้อ เดี๋ยวภาพเบิ่งหมดเทิกบางนะครับนี่ครับ เทิกโครงสร้าง สูงใหญ่งามอยู่ครับ นะครับ
หัวใจเด้นี่ เอาไปต่อห้วยไทยเด้ เจ้าสิช่วยน้ำใจกว่าก็สิขายคันมันหนักใจ
พ่อบักเทิกตัวนี้โคมโคมนี่เท่าไหร่ครับพ่อ
แสนสองหมื่นครับ
แสนสองหมื่นพอดี นะครับแสนสองหมื่น แสนสองหมื่นเป็นราคาห้องไหวนะครับเนาะ ราคาห้องไหวนะครับเนาะ นะครับ แสนสองหมื่น
ครับกันบ่ได้ดอกนะมันรูป
นะครับ จะแยกบ่ไอ้จะแยกบ่ครับนี่
ไม่ได้
คันแยกตัวละเท่าไหร่
ตัวละห้าหมื่นกว่านี่นะ
ห้าหมื่นกว่าๆนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเล็บเบิ่งหยังครับเล็บดี ขาแข็งดีขาใหญ่ดีครับ ถ้าแยกประมาณตัวหาสิบหามันมา ก็ต่อรองได้อยู่ครับเป็นบักเถิกงามๆ ความสูงประมาณร้อยร้อยสี่สิบเนี่ยครับประมาณนี้ ตัวแรกก็หาสิบหา
เอาตัวเดียว
ประมาณนี้
ใช้ชีรถเจ้าบาทเอา
นี่ครับกำลังต่อรองกัน
ขอน้ำใจเดี๋ยว
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ขอเบอร์โทรผมหน่อยนะครับ ด้านท้าย เป็นบักเถิกงามๆ ขาแข็ง
ไปบ่
นี่ครับ เรียกมาอีกตัวหนึ่งครับงามๆ ตัวนี้ความสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกครับถึงสามสิบแปด
ไปว่าว่า
นี่ครับ งามๆอีกตัวหนึ่งเป็นบักเถิก นี่ขาแข็ง เป็นบักเถิก เถิกงามๆ นี่ครับ
เราจะบาทก็จะได้พอจัง
เนี่ย เป็นหน้าตาจังหน่อย ครับพอไปพอมาได้แล้วจังว่ากัน <laughs> ขอเบอร์โทรนะครับครับพี่ เบอร์โทรนะครับ
ก็จำมือโทรบ่ได้เด้ผู้
จะมาไหนเนาะเนาะ อ่ะว่าเป็นยังครับ แสนสองงามๆกันมา ผ่านไปครับ เพิ่งบักเทิกเหมาะเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ งามๆเลยนะครับ เล็บเล็บก็ดีครับนะครับ ขาแข็งเล็บใหญ่ ข้อตองข้อ หน้าตางาม ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับไอ้ แปดสิบห้า นี่ครับ หน้าตาดีครับเชื่อง เป็นบ่อพันธุ์ไหนนะครับเนาะกล้วยจักปีครับนี่ ประมาณห้าปีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แบบงามเลย พิเศษจัมโบ้ครับตัวนี้ พิเศษจัมโบ้ ห้าสิบแปดต่อรองไหนนะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งถ่ายหน่อย นี่ครับหาหมื่นแปดตัวนี้ ขาแข็งดีนะครับเด้อพวกหาง กล้วยประมาณสี่ปีห้าปี นะครับ อ้วน เหมาะเป็นพ่อพันธุ์นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวสอบถามเบอร์โทรกันหน่อยจักหน่อยนึง พี่จำเบอร์โทรได้ป่ะครับพี่ ศูนย์แปดห้า สี่หนึ่งหนึ่ง เก้าแปดเก้าห้า ในห้อยยังนะครับ วัด ครับงามๆ
พี่น้องเบิ่งมาที่เราครับอยู่ด้านหลัง
นี่ครับ
การจราจร
แปดสิบห้าเอา <laughs> มาแนวนี้ <laughs> นี่ครับ ครับเบอร์โทรก็ตามนั้นนะครับเบอร์โทรเอาไปตัวใหม่ต่อครับ
กล้วยตู้ไปนะครับ กล้วยตู้นะครับเป็นตอกรับไว้หลับเป็นบอกว่ามีคนมาแจ้งไป
แม่ลูก แม่ลูกห้าสิบเท่าไหร่นะพ่อ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
ผู้ใดจูงกล้วยตู้ไปให้เอากลับไปมองเก่าครับ
ห้าสิบเท่าไหร่
หาหมื่น หาปัญหาครับ
อาจจะบ่แม่นเจ้าของหรือว่าหลงกล้วยหรือบ่
ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพันเป็นราคาของไหวนะครับเนาะนี่ครับแม่ลูก หน้าตาแม่แม่ลูก
พอเยรุ่นบัตรไหนล่ะ
ลูกได้ที่เท่าไหร่ครับนี่ลูกตัวใด
พอเยรุ่นบัตรดอนกลางมารับงานเมื่อบ้านครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่
พอเยรุ่นบัตรดอนกลาง
ตัวที่สามบ่
อืมประมาณตัวที่สามได้จักเดือนนะพ่อนี่
มารับงานเมื่อบ้านนะครับ
เอาบ่จักคือกันถือว่า
อ๋อไม่แน่ใจ
หกสามศูนย์หนึ่ง
ครับ
หกสามศูนย์หนึ่งครับโชเฟอร์พี่ครับมายับรถครับ
แม่ลูกงามๆครับ
หกสามศูนย์หนึ่งครับยับรถนะครับด่วนครับ
แม่ลูกงามๆประมาณลูกที่สามมันวะลูกก็สิได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนประมาณนี้ เบิ่งบ่ นี่ครับลูกก็งามอยู่ นี่ลูกงามๆ ประมาณห้าหกเดือนพอ <laughs> มันนี่ใจเป็นว่า ลูกตัวแม่ นี่ครับ ลูกตัวแม่งามๆ ความสูงแม่ก็สิประมาณร้อยสามสิบนี่นะครับ ร้อยสามสิบนะครับบรรยากาศเป็นกำลังต่อรองลองเมืองเนาะเพื่อจะแจกบอหรือยังไง ลองต่อรองเมืองครับเนี่ยครับงามๆแต่ถ้าแต่แม่นี่สามสิบสามว่าลูกนี่เศร้าหาเศร้าหกต่อรองเอาอีกได้ครับนี่ครับ
สามแม่ลูกสาม
ได้ได้ นี่ครับ
ครับเออให้เอาเนี่ยไม่ใช่ทั้งการเบิ้งครับ
จำเบอร์โทรได้ป่ะพ่อ เบอร์โทรจำได้ป่ะ
จังบ่
ฮะ
เบอร์โทรจำได้ป่ะ
ได้อยู่ครับ
ทิ้งความได้เปรียบกัน
บอกเลยพ่อ
คุณละคนก็มาถาม
ศูนย์หกสาม
ครับ
ผมเมื่อกี้ผมสิค่อยสามเที่ยว
หนึ่งศูนย์สี่
ครับพ่อ
จอเมารถสามขั้นโลด
เจ็ดแปดสามสอง
ครับ พ่อยังเนาะครับ
จังได้เจ้ากลับไปเอากับราคา
ประมาณ
พ่อมัน
ทำเก่าแต่แลนสามเที่ยวหรือเราจะบอกว่าสามขั้นพี่น้องไม่มีใบซื้อขายมาอยู่
ครับผมครับพ่อ เนี่ยพาพี่พาน้องมึงแม่ลูกอีกนะครับเนาะ แม่ลูกราคาสมาชิกอีกตัวหนึ่ง
ครับอันนี้ปัญหาขึ้นมามันเป็นการลักซื้อของโจรทันทีเลย
เป็นลูก ตัวแม่
ครับนะ
ถ้ามันอ้วน
ครับปัจจุบันไปซื้อมาจากตลาดนัดว่ารุ่นนี่ละ
เปิดราคาไว้สามสิบเก้าเพิ่นว่าพ่อเพิ่นว่า ลูกตัวแม่นะครับ
กล้วยกล้วยมันขาดน้ำ
ครับมันบ่ได้พี่น้องโจรเคยว่าตัวนั้นถูกลักมาเป็นการลักซื้อของโจรคิดคดียากกับ
นี่ครับ แม่ลูกงามๆลูกตัวแม่
แนว
อีกนะครับนะ
นี่ครับ
เด็ดที่ปลูกร้านกับรถกูแนวเลย
ไปออกกันวันที่ยี่สิบ
แม่นอยู่ครับ
การพนันมึงจักบ่ทำไมมึง
นะครับ
นี่ครับ
ยังไงแต่เพื่อความอยู่รอดของพี่น้องเพื่อความอยู่รอดของตลาด
ขายกล้วยนี่ดูมันยังมีขึ้นไปต่ออีกอยู่ได้
พี่น้องต้องให้ความสำคัญนั้น
ลูกเจ็ดเดือนนะพ่อนี่
นะครับต้องใส่ใจกันแน่
ลูก หาเดือนนี่ละ
ประมาณสี่ห้าเดือนนะครับเนาะ
สี่ห้าเดือนนี่แหละ
นี่ครับ
แค่แค่แค่แม่ผู้ว่าเอาแม่ดู
พี่น้องครับราคาเนี่ยมันพี่น้องได้กำไรตัวละหมื่นสองหมื่นตลาดก็บ่ได้ยังนำได้ก็ได้แต่ใบซื้อขายสามสิบบาทกับผ่านกับผ่านก็ว่าอีกยี่สิบบาทเท่านั้นเลยพี่น้องเปิดตลาดให้พี่น้องมีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะบ่มีว่าบ่มีค่าใช้จ่าย
<laughs> เบิ่งถ่ายแม่นะครับเลยจังหน่อย แข้งขา
ตลาด
ลูกที่เท่าไหร่พ่อ
พี่น้องก็บ่ได้ซื้อได้ขายกัน
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ครับเห็นใจกันได้ที่ตลาด
ตัวแรกเลยลูกแรก
ลูกแรกวะ
ครับผม
ที่นั่น
นะครับ เอาบอกว่าโทษนะพ่อ
โอ้ยพ่อบ่จักเด้อโทษขั้นขั้นรุ่นปานนี้เบิ่งเอาโลด
อ๋อ ลืม จำมาได้
ขั้นบ่มิมใส่ให้ได้เดียว
<laughs> กันว่าจำให้นะพ่อเนาะ
แต่ขนาดเขามิมเขาให้ว่าเบอร์โทรเบอร์ใดว่าซั่น
ครับพ่อแป๊บนึง
บ่จักเจ้าของว่า
ครับ ครับเอายังพ่อ
ขั้นแม่นเบิดก็คือจบโลด
ครับ
โอ้ไล่ไปเอาแขวง
นี่ครับมีแต่กล้วยแม่นะครับของพ่อเบิ้ลมือนี้นะครับ แม่สาวแม่สาวตัวตัวขวานี่ทอดจักปีพ่อ สี่หมื่น
เออตัวนี้สามหมื่น
อ๋อ จักปีครับตัวนั้นปีปลายบ่
สองปี
สองปี
ตัวนี้ก็สองปี
อืม ครับนี่ครับ
ครับต่อกันเอาเองก็พอเด้อ
ตัวแรก ตัวใหญ่นั่นสี่หมื่นตัวที่
เป็นอัน
ขวานี่ก็
ประเทศใดซื้อขาย
สามหมื่นต่อรองได้นะครับเนาะ
แม่ลูกก็บอกเพิ่น
นี่ครับ
มากเลยนะครับเนาะ
ตัวขวานี่ความสูงประมาณร้อยสามสิบ
ไปซื้อขายเป็นกระดิบ
นะครับ แม่สาว
นะครับเนาะ
อายุก็สิประมาณ
อย่าทิ้งความเปรียบเทียบเทียบกัน
สองปีครับตัวนี้ก็นะ
นะครับ ต่างคนต่างมาหาคือกันครับเนาะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มันเป็นไปได้ได้จังเอา
แม่สาวน้อย
นะครับจะเปรียบเทียบกัน
ตัวแรก เนี่ยเบิ้งให้ครับแป๊บนึงครับนี่ครับ ด้านหน้าหน้าตาเพิ่นนะครับเด้อแม่สาวน้อย สามหมื่นต่อรองได้ครับนี่ครับ นี่ครับตัวแรกก็สิประมาณนี้ครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ หาง
กราบจังเลยเด้ออีพออื่นลงมากก็
อ่า อีกตัวนี้
ผมว่านี่
สองปีงามๆอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับใหญ่อ้วน
ผมคุยข่าวทั้งอินเดียก็ตีกันตีกันตายกันแล้ว
ความสูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับตัวสายมือ
ต่อไป
ดากงามอยู่
ก็สิให้จอดรถก็กันเอารถ
นี่ครับ เล็บเล็บก็ดีครับ
รถมั่วเจ้า
เล็บดีหางดีโอ้ยติดลมละ
โอ้เราที่ขายแสดง ว่าตัวนั้นไผบอก
นี่ครับ
มีแต่คุณแนะนำว่า
สี่หมื่น
จะเบิ่ง
ราคาห้องไว้
ได้เอามา
ให้เขาเจ้าคนรถ
นี่โตงามนะพ่อเนาะ
บ่บ่
ขายเดี๋ยว ห้าหมื่น
นี่ครับแบบงาม
ม้วนมูนี่ บางเทื่อก็
ย้อนแสงหน่อยนึงแต่กำลังออก
ก็ยัง
เขาจะยอดขายหาปัญหาดิไม่งั้นขายเออไม่งั้นขายสอง
นะครับ
ขายตาม
พ่อขอเบอร์โทรนะครับ
เดียวกล้วย
เบอร์โทรพ่อ
ครับราคาสามหมื่น
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ห้าสี่หกสอง
ห้าสี่หกสอง
ได้ขาย
พ่อยังเนาะครับ
พ่อสีทอง
พ่อสีทองครับขอบคุณครับพ่อนี่ครับงาม
เดี๋ยวกล้วยเถิกไปขายในราคาสามหมื่น
นี่ครับ
ได้ขายหรือว่าไม่ได้ขายให้มาหาเจ้าของกล้วย
ผมสาวหน่อยนะครับเด้อ
ไปครับ
คู่นี่สามหมื่นสี่พัน เป็นราคาของไหวนะพ่อเนาะ นี่ครับตัวแรกสามหมื่น สามหมื่นสี่พันความสูงประมาณร้อย ร้อยเส้นเนี่ยครับ นี่ครับเป็นตัวแม่ตัวแรก แข้งขาประมาณนี้ครับ
แล้วยังอ่ะ
ความสูงประมาณร้อยเส้น
ผู้เห็นโทรหาโทรยังไง ไปมาใช่ไหมมา
อีกตัวหนึ่งก็เป็น แม่สาวกัน ความสูงประมาณร้อยเส้นเท่ากัน นะเบิ้งค่อยหน่อยจังหน่อยหนึง นี่ครับเบิ้งนะครับประมาณ ร้อยเส้นนะครับความสูง สาวหน่อย <laughs> พ่อตัวละตัวนี้ประมาณจักปีครับ
ปีกว่าๆ
อืมประมาณปีกว่าๆโคมนี่สามสิบสี่ประมาณปีกว่าๆทั้งสอง ต่อรองได้ เบิร์ดโคมโคมนี่สามหมื่นสี่ ต่อรองได้อีกขึ้นมา <laughs> งามๆอีกครับ หัวหน่อยเอ้ยควายหน่อยผม พ่อบอกเบอร์โทรหน่อยพ่อ เบอร์โทร อ๋อเบอร์โทรจำอะไรอยู่แล้วหมอมีนะครับเนาะ นี่ครับ ผ่านไปนะครับเนาะ โอ้มีเบอร์โทร
เรียกจะกระบวนไปเบือกัน
นี่ครับแม่ลูกแบบ
ตอกรักไว้จักไม่เอาไปขายตัวไว้
งามๆอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแต่ผู้มักนะครับเด้อนี่ครับงามๆ เขาแบบที่สามสิบสองนะพ่อเนาะ
แม่
แม่ลูกสามสิบสอง แม่เพิ่นก็สิมีอายุแน่นะครับเด้อก็เบิ่งเอาเด้อครับผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญเบิ่งเอาลูกได้จักเดือนนะพ่อนี่
นี่ได้แล้วมันจะสี่เดือน
ประมาณสี่เดือนตัวแม่บ่พ่อตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่ประมาณสี่เดือน เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นไหมเท่ดี <laughs> ให้ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์มาคอมเมนต์มานะครับเด้อใครเชี่ยวชาญก็แนะนำกัน ความสูงประมาณร้อยสามสิบร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบนะครับ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายจักหน่อยนะ ใครที่เชี่ยวชาญก็แนะนำกันได้นะครับเด้อคอมเมนต์ได้ นะครับ ลูกตัวแม่
ครับ
นะครับ
ไปยันสีแจงน่ะ
แม่ก็สิมีอายุแน่
มาจากไหนอ่ะ
นะครับ
มาเอาห้วยเจ้าของเนี่ยไปยันเนี่ยเก็บเป่าหัวอยู่หันเขาปล่อยห้วยกับทิ้งด้วย
ถ่ายแม่ก็โอเคนมก็อันนั้นอยู่ นะครับ
ไปยันสีแจง
เอาเดี๋ยวขอเบอร์โทรพ่อใหม่นะครับเนาะ
มาเด้อมาเด้อ มาเอาห้วยเจ้า
พ่อบอกเบอร์โทรไว้นะครับ
จันทองไงนั่นแหละ
เฮ้ยเบอร์โทรก็จำบ่ได้
จำไม่ได้ <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับ นะครับพ่อจำเบอร์โทรไว้แล้วครับนี่ครับ
แจมนะครับเด้อจันสีแจม ในเนี่ย
ใครสนใจก็
นะครับมาเอาห้วย
แนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับเนาะ ครับผ่านไปตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับก็ มีหยังแนะนำกันก็แนะนำได้นะครับ ที่ชมหรือเรื่อง ใครที่มีประสบการณ์หรือเชี่ยวชาญเรื่องควายเรื่องงัวอิหยังก็แนะนำกันได้ครับ คอมเมนต์ ให้คนที่เขาบ่รู้ ได้รู้นำนะครับเนาะเรื่องเทคนิค ต่างๆ จุดเด่นจุดด้อย หม่องสังเกต อิหยังต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ครับเบื้องเขา